สรุปข่าวเที่ยงคืนแมนยูประจำวันที่ 7 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ เที่ยงคืนนี้ขอเสนอแรชฟอร์ดโอเคผีคว้า3แต้มนะ โดยมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนยูมองว่าทีมทำสำเร็จในแง่คว้า3คะแนน แต่เรื่องผลงานต้องทำให้ดีกว่านี้ โดยปีศาจแดงบุกชนะโอโมเนียนิโคเซียออกมาด้วยสกอร์ 3-2 ในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม A เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยตอนนี้สโมสรจากอังกฤษมี 6 คะแนนจากการลงสนาม 3 เกม โดยเขาได้บอกว่างานลุล่วงแล้ว แต่พวกเราอยากจะเล่นให้ดีกว่านี้ พวกเราไม่ได้ป้องกันแย่นะ แต่พวกเราสร้างความผิดพลาดเอง พวกเราเล่นได้ดีในช่วง 35 นาทีแรกจนถึงตอนนี้พวกเขาทำประตู พวกเรานั้นน่าจะตามหลังเขามากกว่า ฉะนั้นเอริกเทนฮากทำการเปลี่ยนตัว ต้องการจะให้พวกเรานั้นมีแรงขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้น คว้าโอกาสในการเดินหน้าและก็ทำประตู โดยการยืนตำแหน่งทางซ้ายน่าจะเป็นธรรมชาติสำหรับผมมากกว่านะ แต่ผมนั้นชอบเล่นทั้งสองตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปีกซ้าย และกองหน้าตัวเป้า และก็ช่วยทีม คุณไม่มีทางรู้นะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้น หากพวกเรามีนักเตะบาดเจ็บ จุดไหนที่คุณต้องลงไปเล่น อองโตนี่มาซิยานเป็นนักเตะคนสำคัญของพวกเรา เป็นมานานแล้ว ตอนนี้เขามีความสุข หากเป็นเช่นนั้นเขาจะเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก พวกเรานั้นต่างได้รับอาการบาดเจ็บ เขานานกว่าผมนะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขาที่ได้ลงเล่นในสนาม และก็สร้างแรงกระเพื่อมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร แรชฟอร์ดบอกว่าตอนนี้แมนยูเริ่มกลับมาอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ ผีอยู่ซ้อมที่ไซปรัสก่อนจะกลับในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ถึงนี้ โดยแมนยูตัดสินใจนอนพักที่ไซปรัสนะฮะ โดยมีแผนฝึกซ้อมตอนเช้าก่อนเดินทางกลับอังกฤษในช่วงบ่ายของช่วงที่ผ่านมา ซึ่งปีศาจแดงบุกชนะโอมาเนียนิโคเซียออกมาด้วยสกอร์ 3-2 ในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม E เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยตอนนี้สโมสรจากอังกฤษมีทั้งหมด 6 แต้มจากการลงสนาม 3 เกม หลังจบเกมที่ GPS นะฮะสเตเดียมในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เอริกเทนฮากยืนยันว่าตนเองนั้นและก็ลูกทีมเนี่ยจะพักในไซปรัสต่อเนื่อง 1 คืน หลังมีแผนลงซ้อมตอนเช้า ซึ่งสถานที่ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พักก่อนจะเดินทางกลับที่เมืองแมนเชสเตอร์ในช่วงบ่ายที่ผ่านมา เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับการฟื้นฟูสภาพร่างกายและก็เตรียมตัวสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้พบกับทางเอเวอร์ตันในเวทีพรีเมียร์ลีกนอกจากนั้นเทนฮากเองยังกล่าวถึงเกมล่าสุดด้วยว่าพอใจกับการตอบสนองในครึ่งหลังของลูกทีมหลังจากโดนนำไปก่อนในครึ่งแรกมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่เกิดขึ้น แผนงานและก็การพัฒนา พวกเรานั้นรู้เรื่องนั้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ระบุ พวกเราต้องทุ่มเทในทุกๆวันอย่างเต็มที่ พวกเราต้องพัฒนาทุกๆวัน และบางครั้งคุณถอยกลับไปเช่นนั้น พวกเราต้องลุกมาอีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจากทีมของผม พวกเราต้องสานต่อและก็เรียนรู้บทเรียนในทุกๆครั้ง และทุ่มเทอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ถือว่างานนี้แมนยูก็วางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ ตัดเกรดแข้งแมนยูบุกเฉือนโอโมเนียนิโคเซียวิวไป 3-3 ในครั้งนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นจะได้คะแนนกันเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากนะฮะคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน ดาบิด เด เคอาโดย 2 ประตูที่เสียหมดสิทธิ์เซฟจริงๆนะ และก็ไม่ได้มาจากความผิดพลาดของเขา หรือยืนตำแหน่งผิดแต่อย่างใด งานนี้ได้ไป 6 คะแนน จีโก้ดาโลดนัดนี้ไม่ได้แย่สำหรับเขา เขาช่วยสนับสนุนเกมรุกทางฝั่งขวา มีทั้งทาง overlap วิ่งอ้อมหลัง underlap วิ่งสอดเข้าใน และก็ inverted fullback ตา fullback ตัวใน โดยขยับเข้าด้านในของสนามเวลาขึ้นเกม ได้ไป 6 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดอเลิฟ เขาเพิ่งจับคู่กับทางลิชา มาร์ติเนส แต่ไม่มีข้อผิดพลาดน่าเกลียดอะไรมากมาย งานนี้ได้ไป 6 คะแนน ลิซันโด มาร์ติเนส ผลงานน่าประทับใจด้วยความที่เล่นบอลกับเท้าดีอยู่แล้วทำให้การขึ้นเกมจากด้านหลังจึงง่ายขึ้นสำหรับทางแมนยู แต่จุดหนึ่งที่ทำให้เขาได้คะแนนเยอะ เพราะว่าเขาจ่ายบอลยาวทะลุลายได้เฉียบขาดหลายลูกเลยนะ ได้ไป 8 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นไทเรลมาเลเซีย รับไปเต็มๆกับประตูแรกที่ทีมเสียไประวังจะโดนลุคชอยืนยันตัวจริงอีกครั้ง ได้ไป 3 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นกาเซมิโร่คอยจัดการเกมรับและก็สั่งการน้องๆในทีม แต่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนัก ได้ไป 6 คะแนน คริสเตียนเอริกเซนดูจากการจัดตัวผู้เล่นและการเปลี่ยนตัวแล้วสำหรับเอริกเทนฮากขาดบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ แต่ขาดเอริกเซนไม่ได้ เขาจะคอยลิงก์กับบรูโน่นะ ได้ไป 6 คะแนน อันโทนี่พยายามทะลุทะลวงแล้ว และก็น่าจะทำประตูได้ในครึ่งแรก เอาเข้าจริงนั้นลูกยิงไกลของเขาก็ทำได้ไม่เลวเลยนะ ได้ไป 5 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสสลับกันปั้นเกมตรงกลางกับทางอีริกเซนเขาคนนี้น่าจะมีชื่อเป็นผู้ทำประตูในครึ่งแรก น่าเสียดายที่บอลมันไปชนคานซะก่อน อย่างไรก็ตามเขาก็มีส่วนช่วยทีมได้ประตูตามตีเสมอ ได้ไป 6 คะแนนเจดอนซานโชพยายามทะลุทะลวง แต่ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะ ได้ไป 4 คะแนนคริสเตียโน โรนัลโดมันคงไม่ใช่วันของเขา แม้ว่าจะจัดไป1แอสซิสต์ก็ตามที เขาควรผลิตสกอร์ได้อย่างน้อย 1 ลูกในครั้งนี้ ได้ไป 7 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีมาคาร์แรชฟอร์ดแทนที่ซันโช ลงมาแล้วเห็นผลทันทีเหมาคนเดียว 2 ตุงบวกกับอีก1แอสซิสต์เฉียบขาดสุดๆแล้วสำหรับประตูที่เขายิงตามตีเสมอ ได้ไป 8 คะแนน ลุคชอแทนที่มาเลเซีย ดูดีกว่ามาเลเซียในนัดนี้ได้ไป 6 คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นอองโตนี่ มาร์ซิยาลแทนที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส อีกหนึ่งสำรองที่ลงมาแล้วเห็นผลทันที เขาเป็นคนทำประตูให้กับทีมออกนำไป 2-1 ซึ่งช่วยลดความกดดันให้กับทีมไปได้เยอะ ได้ไป 7.5 คะแนนในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงการตัดเกรดแข้งแมนยูนะฮะ นัดเมื่อวานนี้ที่ช่วยกันถลุงนัดนี้แบบหืดจับเลยทีเดียว แต่ก็ถือว่าผ่านไปแบบว่าทำให้ทางสาวกผีแดงนั้นก็ลุ้นใจหายใจคว่ำอยู่เช่นเดียวกันนะ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เลนนอนไม่คิดฝันยิงผีได้ถึง2ลูกเลยนะโดยนิวเลนนอนเฟรเนอร์โอโมเนียนิโคเซียไม่คิดมาก่อนว่าลูกทีมจะสามารถทำประตูใส่แมนยูได้ถึง2ลูกโดยสโมสรจากไซปรัสเปิดบ้านพ่ายแมนยูไปด้วยสกอร์ 2-3 ในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม E เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยตอนนี้ยังคงไม่มีคะแนนหลังจากผ่านไป3นัด โดยเขาได้บอกว่าพวกเรามีดวงกันเยอะมากเลยนะพวกเรายังคงอยู่ในเกมด้วยการมีผู้รักษาประตูที่ดีและทางแมนยูเองก็ซึ่งพลาดโอกาสไปหลายครั้งผมไม่คิดเลยนะว่าพวกเขา จะทำประตู2ลูกได้ในครั้งนี้ มันจะเป็นเกมที่แตกต่างออกไปในการเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่พวกเราติดตามพวกเขาอย่างใกล้ชิดและรู้ดีว่าพวกเขานั้นมีจุดอ่อนตรงไหนพวกเรานั้นจะไปที่นั่นและก็ทุ่มเททุกอย่างที่พวกเรานั้นมีลงไปในเกม โดยเขาได้บอกต่อไปอีกนะว่าใช่นักเตะบางคนจะเป็นเช่นนั้นซึ่งเสียใจกับผลการแข่งขัน2ประตูแรกพวกเรานั้นโดนฉีกเซนเตอร์ฮาฟให้อยู่ห่างกันจากนั้นบรูโน่ก็พลาดโอกาสในการยกบอลข้ามไปมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเรานั้นน่าจะทำได้ดีกว่านี้กับการเก็บบอลเอาไว้สิ่งที่แยกทั้งสองทีมออกจากกันอยู่ตรงนี้แต่ผมก็ยินดีกับ2ประตูที่ทำได้ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะสามารถยิงประตูของทางแมนยูได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับสโคชี้เป้า2แนวรุกแมนยูเล่นแย่แต่มีคนหนึ่งดีจนต้องชมนะโดยกันที่ทางพอลสโคออกโรงจ้วกผลงานของเจดอนซานโชกับทางแอนโทนีที่เล่นได้แย่มากในเกมยูโรปาลีกแต่เขาก็ออกปากชมอังโตนี่มาซิยานเช่นเดียวกันซึ่งพอลสโคตำนานกองกลางของแมนยูตำหนิเจดอนซานโชกับแอนโทนี2ปีกปีศาจแดงที่เล่นได้อย่างน่าผิดหวังในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ทีมดังเกาะอังกฤษบุกไปเฉือนชนะโอมาเนียนิโคเซีย 3-2 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยก่อนลงเล่นเกมนี้หลายคนประเมินนะว่าแมนยูน่าจะเอาชนะได้แบบไม่ยากเย็นมากมายนักแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องลุ้นกันเหนื่อยพอสมควรกว่าที่จะได้3คะแนนกลับบ้านไปซึ่งหลังจบเกมนั้นเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูก็บอกว่าทีมของตนไม่เคลื่อนที่กันมากมายสักเท่าไหร่นักอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้พูดแบบเจาะจงนะว่าคนที่เล่นแย่แบบนั้นไปนักเตะในตำแหน่งไหนและก็ไม่ได้พูดออกมาตรงๆกันด้วยในครั้งนี้ โดยสโกเผยได้ว่าเทนฮากคนนี้พูดถูกเพเลยนะที่บอกว่าปีกยืนกันนิ่งเกินไปซันโชไม่ค่อยวิ่งกลับมาช่วยเกมรับเลยเขาจำเป็นจะต้องมีแบ็กซ้ายที่เร็วแบบนี้หรือไม่ก็กองหน้าตัวเล็กหรือว่าตัวกลางเพื่อจะช่วยเชื่อมเกมการเล่นและตอนนี้เขาก็ไม่มีตัวเลือกแบบนั้นส่วนแอนโทนีเองที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็พอๆกันเขาไม่วิ่งกลับมาช่วยด้านหลังเลยและก็ดูเหมือนว่าการกลับไปเล่นได้แค่สไตล์นิดเดียวเขาเอาแค่ตัดตรงกลางผ่านบอลกลับไปให้กับทางฟูลแบ็กหรือไม่ก็ตัดสินใจยิงเองเขาจะเป็นต้องพัฒนาตนเองอีกสักหน่อยแน่นอนว่าเรารู้ดีว่าเขาจะอยู่ในช่วงแรกๆเท่านั้น ถึงกระนั้นเองสโคนะฮะก็กล่าวชมอองโตนี่โมสยานเช่นเดียวกันที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจหลังจากเกมนี้มักซิยานลงมาเป็นตัวสำรองและก็ทำได้1ประตูโดยเขาได้บอกว่าเขาลงมาและก็โดดเด่นมากเลยนะเขาทำทุกๆอย่างเขาวิ่งมาช่วยด้านหลังและก็ยังจบสกอร์ตามแบบที่คุณย่อมจะคาดหวังจากนักเตะแบบมักซิยานได้ผมคิดว่าแฟนบอลแมนยูทุกคนนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์และเราเองก็ควรจะต้องเห็นแบบนี้บ่อยกว่านี้เขาเคยมีช่วงเวลา 18 เดือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักจากการที่มีอาการบาดเจ็บหลายครั้งและก็ถูกปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมอื่นแต่เขามีศักยภาพดีพอที่จะทำประตูหลายลูกให้กับทางแมนยูผมก็แค่หวังว่าจากนี้ไปเขาจะทำประตูในโอกาสทุกครั้งที่มีนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ